สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่จะมาแนะนำครีมขมิ้นทานาคานะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะโชว์กระปุกก่อนว่า 10 กรัมได้เยอะขนาดไหนนะคะ นี่นะคะขนาด 10 กรัมนะคะ จะใช้ได้ประมาณเดือนกว่าเลยนะคะ ตัวนี้นี่แล้วก็แกะเข้ามาข้างในจะเป็นกลิ่นสมุนไพรนะคะ นี่เป็นเนื้อครีมแบบนี้นะนี่แล้วก็ทาก่อนนอนนะคะ ทุกวันเป็นประจำเลย ใครที่ใช้คู่กับครีมเซตพิชานะคะ ก็ทาตัวครีมเซตพิชาก่อนแล้วก็ตามด้วยตัวขมิ้นทานาคานะคะ หน้าก็จะใสคูณ 2 นะคะ ตัวนี้หรือถ้าวันไหนที่ใครออกงานนะคะ วันพรุ่งนี้ต้องออกงานก็โบ๊ะเข้าไปเลยค่ะเนี่ยค่ะ ซอยได้เด้อค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ โปรโมชั่นของเราเริ่มต้นแจกทองที่ 50 กระปุกนะคะ ใครอยากได้ทองก็มาเปิดบิลได้เลยตอนนี้นะคะ อีกกี่วันดี อีก 5 วัน อีก 5 วันประมาณ 5 วันจัดจำหน่ายนะคะ ตัวนี้ บ๊ายบาย